สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูฟ้า ครูฟ้ามีคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัวทีมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ทั้งหมด 7 คำ เด็กๆมาเรียนรู้กันเลยค่ะ คำศัพท์คำที่ 1 taxi T A X I taxi รถแท็กซี่ คำศัพท์คำที่สอง teacher T E A C H E R teacher คุณครู คำศัพท์คำที่สาม thank you T H A N K thank you ขอบคุณ คำศัพท์คำที่สี่ tongue T O N G U E tongue ลิ้น คำศัพท์คำที่ห้า tooth T O O T H tooth ฟัน คำศัพท์คำที่หก toy T O Y toy ของเล่น คำศัพท์คำที่เจ็ด table T A B L E table โต๊ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัว T เด็กๆลองชวนคุณพ่อคุณแม่หาคำศัพท์เพิ่มเติมต่อจากคุณครูได้อีกนะคะ และอย่าลืมฝึกอ่านฝึกเขียน เด็กๆ คะ ถ้าเด็กๆ ลองอ่านตามคุณครูเด็กๆ ส่งคลิปมาให้คุณครูดูได้นะคะ และอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ครูฟ้าขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย